หมดเลยนะ
ทุกคนวันนี้จะพามา
แล้วลูกๆก็เรียนจบ
แกะกล่อง
หมดภูมิใจไหมล่ะคุณยาย
สุ่ม
ก็ดีใจตรงนั้น
อาแต่ละอย่างนะเดี๋ยวเราทำให้ดูคือพี่น้องเราทำให้เองนะ
นะเราก็ส่งเท่าที่เรา ทำได้ เออลูกๆเขาก็ตอนนี้เขาก็ไปไปไปมีของเขา
เดี๋ยวรออีพีห้านะคะทุกคน
มีครอบครัวมีงานอะไรก็ว่า
นี่
แกะเลย
กันไปนะเพราะเขาโตโตกันหมดแล้ว
กล่องสุ่มของน้องเรา
เขาก็ต้องรับ
เรา
แล้วก็
ผิดชอบครอบครัวเขา
เราช่วยน้องบ้างนะ
มาเดี๋ยวพี่ขอหลับตาจับแกะกล่องสุ่มได้ไหมอะ
เออ ไอ้ทางนี้ไม่กวนหรอก
ไม่ได้
แล้ว
แต่
ขอหนู
เอ็งอ่ะ
บางที
ขอก่อน
เอ็งอ่ะหลับ
ลูกแต่ละคนบางทีก็ไม่รอดเหมือนกัน
เอ็งอ่ะหลับตาจุ่มว่าจะได้กล่องสุ่มไหน
เคน
คนเล็กเลย
คนเล็กแล้วเขาไปมีปัญหาอะไรล่ะ
ทุกคนเราอยากได้ของพี่ก่อนนะ
เขาก็มีเมียใหม่ก็เขาก็มีลูก
อยากได้ยีนก่อน
กันไก่ครับ
ใหม่อีกสามคน
เฮ้ย
วิ
ของพี่มีกี่
เขามีเมียใหม่ก็เขาไปอยู่กับเมียใหม่เขานี่
พี่มิ้น
แล้วก็ลืมเขาไปก็เลี้ยงลูกคนนี้
สรามีกบมาอย่า
เลี้ยงมาเลี้ยงอะไร
มา
แล้วเดี๋ยวนี้
กัน
คุณยายก็มาเลี้ยงเอง
มาเลือกเลยอยากได้ตัวอะไร
เนาะ
เลี้ยงเองเพราะรักหลานไง
สุระโอเคมา
นะ
ไม่มีกบแล้วเหรอ
ทีนี้มามาเหตุคุณนวลก็พยายามจะ
อยากได้ ไม่มี
ขายของเหมือนใช่ไหมครับ
วางสิ
ค่ะ
เราอยากได้สุ่มเบบี้ทรีนะนี่ทุก
แล้วก็ทำขนมเนี่ยค่ะ
แล้วก่อนนั้นคือไปขายของก่อน
คน
ขายที่
แต่ต้องระบายสีเองนะ
โอ้ยไม่อยากระบายสีได้ปะ
โอ้ไม่รอดมันก็เหมือนกันหลายๆคนพอไม่รอด
ไม่ระบายก็ได้
เอาตรงนี้
ปุ๊บแม่คนนี้ก็
มา
เรียกมาเลย
ตัดเลย
เฮ้ย
ตัด
เราได้ตัวที่เราอยากได้นะคะทุกคนเราสุ่มนี่
จะให้มาอยู่กับแม่ซะ
เดี๋ยวตัดเลย
เนี่ยลูกสาว
เหรอ
ตัดเลยนะ
ฝีมือสองนั้นเลย
ตอนนี้ฝีมือของคุณนวลเหรอ
เรามาดูการตัดของนางกันนะคะตัดเลยตัดเลย
ฝีมือนั้นเลย ยายเนี่ยปั้น
นั่งทำเป็นชั่วโมง
เมื่อก่อนยายทำเอง
นั่นไม่กี่แล้ว
ทำทุกอย่างนะ แล้วก็
วางก่อน
มีตัวให้เลือกไหม
นวลเขาทำได้เขาทำได้หมดยายปั้นลูกใหญ่
มีมีไหม
ไม่มี
มั่งเล็กมั่งไม่เสมอ
ต้องไปติดเทปก่อนนะ
เสมอ
ก่อนไม่ติดเทปก่อน
สวยๆนี่เป็นฝีมือของ
ฝีมือเขาหมดเลย
ไป
ลูกสาวคนนี้
จ้ะ
มี
เนอะ
มัน
ถุงเปล่า
ไม่มีถุงไม่
ก็เลยมาอยู่ด้วยกัน
แต่ไม่มีการ์ดด้วยนะ
อ้าวทีนี้เรื่องสามีไม่จบ
ไม่บอกก่อนเลยว่าอยากได้ตัวอะไร
ง่ายๆหนึ่งไม่หนึ่งไม่ช่วยงานไม่เคยให้เงินกิน
เออจริงว่ะ
มีกะปิ
เหล้า
อันนี้คือ
ปลาร้าด้วยนะ
เราได้ตัวอะไร
มีครอบครัวใหม่
เราไม่เห็นเราไม่เห็น
เขาไม่สบาย
อ่ะ
ยอกเห็นแล้วแต่ไม่รู้นะว่าตัว
เขาหนัก
คือ
อะไร
แล้วเขาไม่อดไม่ใช่เหรอ
คาปิบาร่าแต่เราเขียนเป็นกะปิปลาร้านะคะ ทุกคนนางได้
โทรมาบอก
เอ้าช้างไม่ใช่เหรอ
กะปิปลาร้า
โทรบอก
แต่เขามีครอบครัวแล้วนี่เขามีบ้านใหม่แล้วนี่
กะปิปลาร้า
เมียเขาก็ไม่ไปดู
ช้างเป็นอย่างนี้ค่ะนี่คือกะปิปลาร้าเถียงคนทำไหมคะ
อ๋อ คาปิบาร่าคาปิบาร่าคา
ก็นั่นน่ะสิก็เป็นเรื่องของเขา
นี่นะคะ
ปิบาคาปิบาร่า
เขาอด
ได้ได้
ไม่ได้
ไปอย่างต่อไปมา
ต่อไป
อย่างต่อไปพี่ขออยากสุ่มจับอะ
นี่อยาก
ทำไมอ่ะทำไมล่ะ
อยากได้เอง
ใจอ่อน
ชนะแกะจับกล้องให้หน่อยพี่มาเรามาจับกัน
แล้วเขาไม่สบายมากเลยนะ
มาแล้วก็คือจะ
โอ้ยอยากได้ค่ะ
ก็นั่นสิ
พี่บินจับ
เราแกะกล่องสุ่มปริศนาไหม
เข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีเงิน
ลองไงลองไง
เคเคมาแล้วใบสีเอง
อันนี้มีซองนะคะระวังตัดโดนอันนี้นะตัดตัดดีๆตัดตรงนั้นตรงนี้ตัดตรงนี้ที่มี
นอน นอนอย่างเดียว เป็นอะไรก็ไม่รู้หนักๆทั้งนั้นเลย
เออตรงนั้นแหละ
ตัวเลข
อ่ะ
วัณโรค
เสียวมากเลยค่ะ ดูหน้าคนตัดนะคะ ดีใจมาก
ระบบ
เพราะว่า
อ่าแล้วมันก็ต้องใช้เงินไปรักษา
อันนี้มีซอง มีการ์ดปะ
มีการ์ดการ์ดอยู่ในซอง
อุ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น
การ์ดอยู่ในซองการ์ดอยู่ในซอง
ของได้ขายไหมล่ะ
แต่ต้องระบายสีนะ
กัดเลยตัดเลย
เงินก็ไม่ได้เข้า
ระวังโดน
ตัดฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม
ออกอย่างเดียวนะ
ระวังโดน อย่าตัดลึกอย่าตัดลึกอย่างนั้น
ไม่พอก็ไป
เออ ตัดเลย
ยืม
ฉีก
เนี่ย ไม่พอก็ไปยืมเขาไปยืมเขาเอามารักษาแล้วรักษาที่บ้านหรือโรงพยาบาลหรือทั้งสองที่
อ้าว ตัวหาย
สองที่สามที่นะ
เฮ้ย
แม่เฝ้า
พี่ลืมใส่ตัว
ไม่พี่ใส่ตัวไปแล้ว เดี๋ยวนะ
เขาได้พูดอะไร
เนี่ย
จับ
กลับมา
โซดาแกะให้หน่อย
จับแป๊บ
คิดได้กลับแล้ว
หนูแกะไม่ได้ นะแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็
สุดท้ายก็เขาก็
เฮ้ย ทุกคน ตัวเราใส่ตัวไปแล้ว
หมดกันแล้วครบหมดแล้วทำหน้าที่กันครบหมดแล้ว
เราไปแกะการ์ดกันทุกคน
หมดกันแล้วนะ เรียกว่าชีวิตของยายจ๊าดนั้นต้องอดทนสู้และยอมเหน็ดเหนื่อย
ไม่ใส่ตัวไปแล้ว เดี๋ยว อ่ะ
อ่ะพี่มิ้นถือพี่มิ้นถือ
เพื่อดูแลทั้งสามีลูกและหลานเพียงลำพังมาโดยตลอดแต่ถึงแม้จะต้อง
เราระบายสีกานะคะ แต่ละมือแต่ละเดียว
ทุกคนพี่เราเราโกรธพี่
ลำบากแค่ไหนครับยายจ๊าดก็พร้อมที่จะทำเพื่อทุกคนแล้วยายจ๊าดต้องเจอกับความลำบากอะไรบ้าง
โอ้
รับชมกันต่อช่วงหน้าครับ
อุ๊ย
ดูนะไปขายหลายที่มากเลย
คิดฮอดคำแม่สอน
กล่องอยู่ไหนอะเนี่ย
ก่อนเดินทางห่างมา
เอาอยู่ไหนอะอันนี้
ห่างมา
วัน
คำแม่
เราได้ก้อนเมฆตัวแรกเลย
ต่อ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแกะเป็น
อย่าเพิ่งแกะของเขานะ
โอเคยังไม่แก่เขายังไม่แก่
สดาถือกล้อง
นั่งตรงไหนก็นั่งเลยแล้วเพราะมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ย มิ้นตัวอะไรเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ย
แล้วกูที่ไง
อ่ะ
จับมันสุดที่ถือ
กล่องสุ่มอะไรเนี่ย พี่มิ้น
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาไม่ตัดความปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่า
ทำอะไรทิ้งเหรอ
เราเราไม่
ทำอะไรอ่ะทุกคน
สนุกตั้งแต่เด็ก
เราไม่รู้นะอันดาของอันไหนนะ
มานี่มาพี่แป๊บเดียว
กล่องสุ่มผลไม้ของโซดา
เร็วๆเอ็งอะช้ามานี่
ก่อนให้พี่ก่อนให้พี่อันดาทำ ก่อนให้พี่อันดาทำ
บอกแค่นั้นแหละพี่นับหนึ่งถึงสาม
อ่ะให้พี่อันดาทำ อันดาช่วยน้องดิอ่ะก่อน
อันดาชอบทำ
ไม่เละไม่เละก่อนไม่จะไม่ให้ทำนะไปให้พี่อันดาทำเอาเอาไปให้ของพี่อันดา
ไม่พี่เกียจทำให้มัน
อ่ะเอามาเดี๋ยวพี่ทำให้มาเร็วๆก่อน
สมุนไพรถึงเจ็ดชนิด
เลิกจากพี่อันดา เก่งชอบหลอก
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง เมื่อเริ่มมีสามอาการ
มันทำให้เป็น
ระคายคอเสมหะข้นเหลืองไอแบบมีเสม
พี่มีนทำอะไรอ่ะ
โอลิกรับที่เฟสที่คอร์มีแอมบร็อกโซสิบห้ามิลลิกรัม
อ่ะเร็วๆมาอันดาเร็วๆเสร็จยัง
มีจำหน่ายที่ร้านขายยา
เขาทำไปอันที่สองอย่าง อันที่สองเขาไปยัง
ยังอันดาทำอันแรก
นี่ความหนู
ใช่ใช่ใช่ เอากรรไกรมาก้อนสีแดงอ่ะ
เอามาทำไม
ทุกคนนี่ก็จะเป็นกล่องสุ่ม่นะ
แม่พี ก็ของหนูเลยนะหนูให้แก
เค้กกล่องสุ่มผลไม้นะคะทุกคนนี่นี่นี่กล่องสุ่มผลไม้ของพี่โซดาของ
มึงอย่าเพิ่งแกะของกูนะ
เออกูรู้ นี่ทุกคนเราก็จะกัดแล้วนะ กล้องมือถือกล้องให้พี่ดิ นั่งถือกล้อง อย่าจับตรงนี้จับตรงนี้
ขอกันตายก่อน
โอ้ยกรรไกรสีชมพูอะ
กูโยนไปให้มึง
เราต้องปล่อยเลย
ไม่ใช่ถ่ายหน้าพี่
ก็เลยไม่ขายด้วย
อุ๊อุ๊
เออก็เลยมาขายดูนะว่ามา
ระวัง
ถ่ายอะไร ถ่ายตรงนี้นะพอแล้วนะโอเคอย่างเงี้ยถ่ายเงี้ยก่อน
รถไฟใช่ไหมมารถไฟที่ลพบุรีกี่โมง
เห็นปะโอเค
แปดโมงแต่ต้องเตรียมของก่อนแล้วใช่ไหมเตรียมวันนี้จะขายอะไรขายอะไร
เอามาแกะของน้องนะ เอ๊ะพี่อยากได้เงาะ
โอ้ใส่ข้างล่างนี่เต็มเลยเหรอนี่มีแต่ข้างบนนะ
พี่จะไม่ดูนะ
ยังหนักเลยนะแล้วขึ้นรถไฟแปดโมง
มีการ์ดไหม ไม่ วิก้อนยักษ์เลยอ่ะ
ถึงกรุงเทพ ที่ สามเสนลงสามเสนนะ
เฮ้ย ทุกคนเราจะไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น ไม่ได้ทำการดใช่ปะ ก่อนไม่ได้ทำการดใช่ไหม
ไม่หนูทำไม่เป็น
อุ้ย ได้แตงโมอันดา พี่อันดาอยากได้แตงโม
เสร็จแล้ว
พี่อันดาอยากได้แตงโม
แกะอีกเลย
อ่าของเองนี่เหรออ๋อใช่ใช่ใช่แก้วน้ำชานะคะทุกคน
โซดาเขาเก็บเขาเก็บของเขาเสร็จแล้วนะ เฮ้ย ไอโซดา
ปรากฏที่กู
มึง
พี่มิน
ไหนของเขา
นี่แกะงี้เลยแกะแบบอันตราย
อันนี้ของ
อ่ะนี่ไง เสร็จจะให้ก่อนถือกล้อง ให้แล้ว พี่มินเขาบอกว่าอะไร
ได้ไหม ได้ไปให้ไปล้างกันแล้ว
นี
แม่
่
ในยิงกล่องสุ่ม
โอเค
โซดา
พี่แกะรุนแรง นี่จะเป็นของมังกรนี่ของใครไม่รู้
เอาของเขาก่อนได้ไหมอ่ะ
อันนี้จะของ
หนูขี้เกียจถือแล้ว
ไม่ได้แล้วก่อนอ่ะ
มา อ่ะตัด
เฮ้ย
เอาอัน
โอเค
ของใครของมัน
อาดาถือแป๊บนึงนะ
เอากล่องสุ่มไหนก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนกล่องสุ่ม
อันนี้ค่ะเบบี้เบบี้ทรีวาดไปยังอ่ะวาดไปแล้ว
กล่องสุ่มผลไม้ของโซดาอาแกะไหม
อันนี้ของใครเหรอวะ
ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะก็เป็นอย่างนี้เลยของเราเองนะคะ
อีดาเอามาเร็วๆกูจะแกะ
แล้วก็มีอยากได้ตัวไหนมากที่สุด
อยากได้เอ่มอยากได้มะม่วงเพราะชอบกิน
อยากได้มั้ง
โกอาโดกา
มะม่วงหวาน เพราะชอบกินมะม่วงหวาน
โอเคตัดเล ย
กะ
นะคะตัดแล้วอย่าอย่าดู
อุ้ยได้แกะไม่ได้ไอ้ด้ามันเห็น อันไหนอะอันนี้เหรอใช่ปะ
ใช่อันนั้นแหละเอ้ยตัดตัดตัด ตัดก่อนตัดตัด
อันนี้ปิดตาได้ ปิดตาปิดตา แบบนี้ใช่ปะ
เอาเลย
ด้วยกันรุนแรง เฮ้ยเล่นไหม
ยังไม่หล่น
อันนี้ไงนี่ไง
นี
อ่าโอเค
่ <laughs> ได้อะไร ได้อะไร
เฮ้ยยังไม่เห็นนะ ได้อะไรอ่ะ
ปะตา
อ้างุ่นนี่ไงการ์ดมันหล่นมาก่อน
อางุน
ก็นึกว่านี้อ่ะทุกคนแกะด้วยความรุนแรงมากเลยกูอะ
ใช่ มา
อยู่กับกองมังกรเพราะว่า
ไปนั่งไปนั่งขอดูก่อนกล่องสุ่มแก้วน้ำนะคะน่ารักไหมน่ารักมากอันจิ๋วนะคะทำมาจากกระดาษนี้เลยนี่ นี่ด้านหลัง
ก็ของพี่มินกลัวไปไว้ในนี้ป่าวะ
พับ นี่กรรไกร แล้วมาตัดชิบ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 กัน
ของ อ๋อ นี่ไงตัวมันอยู่นี่โอเค
ไม่มีอะไรว่าคน
เดี๋ยวเอาของพี่มิ้นก่อนกล่องสุ่มปริศนาอยู่ไหน
ไหนมา
พี่มิ้น
เอาอันนี้ก่อนได้ไหม
เป็นขยะใส่ขยะนะลูกนะ
หนูใส่ขยะหนู
อยาก
พี่โซดาหนูอยากวาดคน
เสร็จแล้ว เอามาตัดมัน
เดี๋ยวพี่ฉีกกระดาษมาให้วาดไอดามีเกาะมีการ์ดปะเนี่ย
มีมีทุกอัน อย่า อย่าเพิ่งเอาออกมา
มันหล่นมายัง ไอดาดูดิหล่นมายัง
อันนี้ของใคร
ของพี่มิ้นยังไม่ได้ทำ
มันน่าจะ มันยังไม่หล่นอ่ะ ตัดแล้วนะตีตา
ต้องปิดตาทุกครั้งนะ อุ๊ยอันนี้ระบายสีเหรอ
ใช่แล้วไป
สัมผัสได้สัมผัสได้
สัมผัสนะเปิดตาสีชมพ
เอาง่ายๆนะโอู้ ซีเข็ดปะ
ใช่สีเขียว สีแดง เฮ้ย มันไม่มี อันนี้สีชมพู สีชมพูสีเขตกับสีม่วง
เย
ได้สีเขตสีเขตทั้งสองอันเลยนะองุ่นด้วย
้ เฮ้ยอยากได้อีกอ่ะ
เดี๋ยวได้อีกเหรอสนุกเหรอแต่เองต้องเก็บอันนี้ไว้เป็นความทรงจำนะ
ได้
เก็บการ์ดการ์ดแป๊บนึง
ค่ะ การ์ดอยู่ไหน ความรุนแรงอยู่
นี่ไง
พี่โซดาหนูอยากวาดคนน่ะ
ตรงไหน ของพี่มิ้น
ไม่ใช่
ฮะ กล่องสุ่มอะไรอ่ะ
อันนั้นเหรอกล่องสุ่มผลไม้
พี่หนูอยากทำกล่องสุ่มอีก
ของเขาว่านี่ กล่องสุ่มผลไม้ของเขาอ่ะ
ไม่มี
กล่องสุ่มแก้วน้ำก็ไม่เห็นการ์ด
ต่อไปไปทุกคนเก็บ ไอ้ดาวมาทำต่อเร็วๆ
ให้กูทำต่อ
โอ้
พี่หนูทำสมุดได้ไหมอ่ะ
สนุกเกิน
ฮะกูทำสมุดได้ ไอ้ดาเดี๋ยวกูทำด้วย โอ๊ยทำให้กันและกันนะ